แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้จัดพิธีเปิด ศูนย์ประสานงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือเกษตรกร ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ อย่างเป็นทางการ ณ ห้องประชุมศูนย์ สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร และระบบการประชุมทางไกล ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ กับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ นายนัยฤทธิ์จำเล ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ กล่าวเปิดงานว่า ศูนย์แห่งนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกร โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อรับเรื่องร้องทุกข์ แก้ไขปัญหา และเสริมสร้างความรู้ด้านกฎหมาย แก่เกษตรกรทั่วประเทศ ศูนย์นี้เกิดขึ้นจากการรวบรวมปัญหาที่เกษตรกรเผชิญในทุกมิติ ทั้งต้นทุนการผลิตสูง ผลผลิตราคาผันผวน การขาดความเข้มแข็งของสถาบันเกษตรกร และความเข้าใจในกฎหมายที่จำกัด ในพิธีเปิด นายณรงค์รัตน์ม่วงประเสริฐ รองเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ รักษาการแทนเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้กล่าวรายงานถึงบทบาทสำคัญของศูนย์นี้ ตามด้วยถ้อยแถลง แนวปฏิบัติของศูนย์ โดยนายศรัณพงษ์ฟุ้งเกียรติ รองเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ หลังจากพิธีเปิด ได้มีการยื่นหนังสือร้องเรียนร้องทุกข์จากผู้แทนเกษตรกร อาทิ ตัวแทนจากจังหวัดสุรินทร์ ที่นำปัญหาหนี้สินจากสหกรณ์โคนมเข้าหารือ และตัวแทนจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ร้องขอความช่วยเหลือเรื่องหนี้สินเกษตรกร โดยมีประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ รับเรื่องด้วยความใส่ใจ ศูนย์ประสานงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือเกษตรกรนี้ จะเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงและพัฒนาศักยภาพเกษตรกรไทยทั่วประเทศ ด้วยการรับฟังและแก้ไขปัญหาในทุกมิติ เสริมสร้างความเข้มแข็งทั้งในด้านเศรษฐกิจและความรู้ด้านกฎหมาย และเป็นความหวังที่ศูนย์แห่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรทั่วประเทศ